โดยคุณชลธีนุ่มหนูผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 หรือว่าสวพ 6 นะคะก็เปิดเผยเลยค่ะว่าตอนนี้ทางการจีนพอใจกับระบบ GMP Plus ของกรมวิชาการเกษตรให้ไทยผ่านการตรวจประเมินโรงคัดบรรจุผลไม้ส่งออกไปจีนเพิ่มเติมขึ้นค่ะโดยพบว่าตลอด 7 เดือนที่ผ่านมาที่ทางการจีนเนี่ยมีการทำการประเมินผู้ประกอบการล้งส่งออกผลไม้ในไทยพบว่ามีการดำเนินการที่ดีมากนะคะปฏิบัติตามคำแนะนำของทางฝ่ายจีนภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 มีการบูรณาการความร่วมมือที่ดีระหว่างราชการเอกชนและเกษตรกรอย่างใกล้ชิดทำให้ตอนนี้เนี่ยประเทศจีนเชื่อมั่นในมาตรการการปฏิบัติที่ดีก่อนการส่งออกผลไม้ที่มีมาตรการควบคุมแมลงศัตรูพืชการตรวจสอบสารพิษตกค้างและป้องกันควบคุมโรคโควิดอย่างเข้มงวดค่ะรวมถึงมาตรการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานผลไม้ไทยก่อนการส่งออกอีกด้วยนะคะ โดยสำหรับระบบ GMP Plus เนี่ยนะคะที่ทางการจีนเขาพอใจมากเนี่ย คือจะเป็นมาตรฐานโรงงานคัดบรรจุผลไม้ทั้งเปลือกที่มีความปลอดภัยและได้มาตรฐานในการป้องกันโควิด -19 โดยจะมีกระบวนการและควบคุมตั้งแต่สถานที่โรงคัดบรรจุก็จะต้องมีมาตรฐานนะคะมีการคัดกรองบุคคลภายนอกเข้าออกรวมถึงคัดกรองสุขอนามัยของพนักงานกระบวนการผลิตต่างๆการบรรจุผลไม้และกระบวนการขนส่งที่ผ่านมาตรฐานป้องกันโควิด -19 อย่างครบวงจรค่ะ โดยเรียกว่า GMP Plus เนี่ยสามารถสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยไม่ให้โควิด -19 ปนเปื้อนไปในผลไม้ที่ส่งออกไปยังต่างประเทศนะคะโดยขณะนี้สวพ 6 เองก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการล้งต่างๆปรับระดับปรับระบบเพื่อสร้างมาตรฐาน GMP Plus ให้ครบทุกล้งค่ะเพื่อจะได้ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยที่สร้างความมั่นใจให้กับประเทศคู่ค้าซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีผู้ประกอบการล้งทุเรียนในจังหวัดจันทบุรีที่ผ่านการประเมิน GMP Plus แล้วประมาณ 100 แห่งนะคะจากทั้งหมดเนี่ย320 แห่ง หากรวมล้งมังคุดด้วยก็จะมีมากถึง 500 แห่งเลยค่ะ และในภาพรวมของภาคตะวันออกอยู่ที่ 702 แห่งนะคะ โดยสวพ 6 ก็จะทำการออดิตโรงคัดบรรจุผลไม้ในทุกๆ 2 สัปดาห์พร้อมกับให้คำแนะนำปรับปรุงระบบมาตรฐานกับผู้ประกอบการจนผ่านมาตรฐาน GMP Plus พร้อมที่จะดูแลควบคู่ไปกับการป้องกันโควิด -19 การตรวจสอบศัตรูพืชสารเคมีตกค้างและคุณภาพของผลไม้เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพผลไม้ไทยสู่สากลแล้วก็รักษาตลาดการค้าให้มั่นคงด้วยค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยก็มีคู่แข่งทางการค้าที่สำคัญนะที่น่าจับตามองอย่างเช่นประเทศเวียดนามและประเทศลาวนั่นเองค่ะ
ก็อยากจะฝากทางพี่น้องเกษตรกรหรือแม้แต่ผู้ประกอบการเนี่ยครับในการยกระดับมาตรฐานคุณภาพของทุเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าตอนนี้เรามีคู่แข่งนะมีประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะสามารถส่งทุเรียนไป สามารถที่จะส่งทุเรียนเข้าประเทศจีนได้แล้วจากเดิมที่เราเป็นประเทศเดียวที่ส่งทุเรียนผลสดเข้าได้ นะครับตอนนี้ก็เวียดนามก็ส่งได้ลาวนะครับก็ส่งเข้าจีนได้ ถ้าเรายัง ไม่ยกระดับมาตรฐานของเราขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะสูญเสียตลาดได้อันนี้ก็เป็นด้วยความเป็นห่วงจากการที่ทางการจีนมาออดิต ในโรงคัดบรรจุทุเรียน เมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งสองโรงเนี่ยผ่าน นะครับผ่านก็โดยจีนเนี่ย มีความชื่นชมนะเขาบอกว่าตลอดระยะเวลา 7 เดือน ที่ทางการจีนเริ่มออดิตโรงคัดบรรจุผลไม้เราจากโรงลำไยมาจนถึงทุเรียนเนี่ย ก็ได้เห็นพัฒนาการที่ดีมากนะครับของโรงคัดบรรจุในบ้านเรา อันนี้เขาก็ชื่นชมมาแล้วก็ยอมรับนะครับแล้วก็จะมีข้อเสนอแนะบางอย่างที่เขาเสนอแนะมาเนี่ยในส่วนที่เราทำได้เราก็จะทำต่อ